สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ยังอยู่ในหมวดของเรื่องราวของฟ้าฝนอยู่นะฮะก็เป็นคำถามต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆ FC ฝากถามกันเข้ามานะครับรางรถไฟเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยรางจะลื่นหรือเปล่า แล้วจะทำให้รถไฟเนี่ยเบรกไม่อยู่ไหม นะครับก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะฮะความจริงแล้วเนี่ยนะครับรางรถไฟเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโลหะนะครับล้อรถไฟเนี่ยก็เป็นโลหะ แรงเสียดทานระหว่างล้อกับรางเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการที่จะทำให้ขบวนรถเนี่ยสามารถที่จะลดความเร็ว หรือว่าขบวนรถที่จะเคลื่อนออกจากจุดจอดได้เนี่ยนะครับดังนั้นนะครับฝนเนี่ยซึ่งเป็นของเหลวเป็นน้ำเนี่ยนะครับเมื่อละอองฝนหรือน้ำฝนเนี่ยนะครับไปจับอยู่บริเวณสันรางรถไฟนะครับ เมื่อล้อรถไฟวิ่งมานะครับก็จะทำให้เกิดอาการ รางลื่นนะครับ แต่ลักษณะการลื่นเนี่ยนะฮะค่อนข้างน้อยนะครับ โดยเฉพาะกรณีที่ขบวนรถไฟหรือหัวรถจักรเนี่ยเป็นหัวรถจักรที่มีน้ำหนักกดเพลามากนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของขบวนรถเนี่ยนะครับจะถูกถ่ายลงบนสันรางทำให้อาการล้อดิ้นนั้นนะครับเกิดขึ้นได้ยากขึ้นนะฮะส่วนรถที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะล้อดิ้น หรือว่ามีโอกาสที่จะเกิดการลื่นระหว่างผิวสันรางกับผิวพื้นล้อเนี่ยได้มากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับพนักงานขับรถไฟเนี่ยนะครับก็จะต้องวิเคราะห์สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้านะครับ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัย รวมถึงการใช้ระยะเบรกระยะห้ามล้อที่ถูกต้อง แล้วก็การเคลื่อนขบวนรถด้วยความนิ่มนวลและปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณเพื่อนๆที่ตั้งคำถามเข้ามาด้วยก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ